ซุปมะเขือใส่ปลาแซลมอนค่ะ วันนี้แต่แน่
มาทานกันเลย
หลังออกกำลังกายเสร็จวันนี้ค่ะ นึกคิดอะไรไม่ออกก็ เอ๊ะ เรามีกิมจิ <laughs> ผักดองค่ะ มีผักดองอยู่ที่บ้าน ทำอะไรง่ายๆ ทานคู่กับผักดองดีกว่า วันนี้ถ้าไม่เป็นซุปมะเขือก็น่าจะเป็นเมนูน้ำพริกค่ะ พอมาถึงซุปเปอร์ ประมวลผลเสร็จสรรพ มาจบที่ซุปมะเขืออีกเหมือนเดิมค่ะ ได้มะเขือผักชีปลาแซลมอน แล้วก็ขนุนอีก1แพ็คค่ะวันนี้ มาถึงบ้านก็จัดการคั่วงาก่อนเลยค่ะ วันนี้แนนจะใส่งาด้วย ได้มะเขือมา2แพ็คค่ะ ปกติเวลาแนนทำแนนจะไม่ใส่เนื้อปลานะคะ แต่วันนี้เหลือบไปเห็น1ชิ้นก็เลยหยิบมาซะหน่อย หอมแดงก็ไม่มีค่ะ ใส่หอมใหญ่ต้มไปด้วยกันเลย
ม่วงน้ำมันนะคะ มาปอกดูสิโอ้
ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่เนื้อสัมผัสเขาเวลาโดนมีดที่เราหั่นนะคะทุกคน เหมือนมะม่วงอ่อนเลย ไม่แน่ใจว่าโดนสารเร่งเยอะหรือว่าเนื้อสัมผัสเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ มะเขือสุกนิ่มนิดหน่อยแล้วแนนก็เติมเนื้อปลาลงไปนะคะ ไม่ได้ต้มพร้อมกันค่ะ เกรงว่าเนื้อปลาเราจะเปื่อยเกินไป ห่วงเรื่องกลิ่นด้วยค่ะ ใส่ทีหลังก็ได้ดมกลิ่นปลาน้อยหน่อย ด้านนอกแดดดีๆ ก็ทุกวันเลยค่ะทุกคน
งาต้องโขลกก่อนนะคะทุกคนกลิ่นเขาจะได้ออกมาหอมๆค่ะแกะก่อนค่อยโขลกค่ะ
นักกอล์ฟเขาก็มาเล่นเขาเล่นได้ทุกวี่ทุกวันสนามไม่มีว่างเลยค่ะงาคั่วนั้นก็จะเอามาโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ
จะได้ไม่กระเด็นเนาะ หอม
ให้เขาแตกจะได้กลิ่นหอมๆออกมาค่ะ เอาจริงๆไม่ต้องใส่ข้าวคั่วหรือว่างาก็ได้นะคะเอาเป็นหอมแดงแล้วก็พริกสดเอาไปย่างค่ะ
ใส่หมดเลย
จะหอมหอมมากกว่า เมนูที่แนนทำเนี่ยก็คือสูตรลัดเมนูขี้เกียจค่ะ สูตรที่เอาพริกแล้วก็หอมแดงไปย่างค่ะ แล้วมาโขลกใส่มะเขือใส่น้ำปลาร้าเจ๊ชู
ใส่ ตามกำลังใจค่ะ
อันนั้นก็ละมุนนะคะ ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วหรือว่างาใดๆเลยค่ะ มะเขือ2แพ็คมีแต่ลูกอ่อนๆค่ะวันนี้ ปลา1ชิ้น 140 กว่าบาท ทำออกมาแล้ว ได้ชามเบ้อเร่อเลยค่ะ ที่สำคัญวันนี้ก็คือไม่มีคนแย่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ตักซดได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราจะทาน ผักดอง ผักกระถิน
ผักดองแนนทำไว้เยอะเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือทานคนเดียวค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด พรุ่งนี้กะว่าเดี๋ยวต้องทำส้มตำ เมนูผักดองเนี่ยต้องทานคู่กับน้ำพริกหรือว่าเมนูเผ็ดๆรสจัดจ้านค่ะ จะเข้ากันดีมากเลย การทำก็ง่ายๆค่ะ แค่คั้นใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวไปนิดนึงชูรสหน่อย ทิ้งไว้ 1-2 คืนก็ได้ทานแล้วค่ะ
ซุปมะเขือใส่ปลาแซลมอน